วัฏฏะสงสารอีกหนึ่งนัยยะก็คือกิเลสกรรมวิบาก กิเลสกรรมวิบากมันจะหมุนอยู่อย่างนี้ กิเลสเกิดขึ้นเราลงไปกระทำแล้วจะเป็นกรรมแล้วก็เกิดรับผลวิบากก็หมุนอยู่นี่คือวัฏฏะสงสารที่ไม่มีที่สิ้นสุด อีกหนึ่งนัยยะคือภูมิสามสิบเอ็ดที่พระศาสดาทรงแสดงแต่ วัฏวนวัฏฏะสงสารในทางธรรมะที่พิจารณาก็คือกิเลส กรรมวิบากหมุนอยู่อย่างนี้ตลอด วิธีที่จะตัดวัฏฏะวิธีที่จะตัดวงจรเนี่ยนั่นก็คือ เมื่อกิเลสเกิด เรากำหนดรู้และดึงเจตนาออกมา เมื่อเจตนาไม่มีมันก็เป็นกิริยา มันก็ไม่เกิดกรรมก็ไม่ต้องรับวิบาก คล้ายๆว่าเจตนานี่คือเสือคือกรรม กิริยานี่คือแมวลายเหมือนกันเป๊ะแต่ไม่ใช่เสือเป็นแค่แมว คำว่ากิริยาอุปมาเหมือน เราเดินไปนี่เราไปเหยียบสัตว์ตายนี่ โอ้ตายแล้วก็ดีสะใจจังสมควรตายมาขวางทางอันนี้กรรมเพราะมีเจตนา แต่ถ้าเราเดินไปลักษณะเดียวกันบังเอิญไปเหยียบสัตว์ตายไม่มีเจตนาสงสารขออภัยนะนี่มันดึงเจตนาออกมาเป็นแค่กิริยา เราไม่ต้องไปรับกรรม อาจจะเกิดวิบากเล็กน้อย หัวละข้างแตก ตามคุณธรรมของสัตว์นั้นๆเมื่อเราดึงเจตนาออกมานี่กรรมที่จะไปตกนรกไปเป็นสัตว์เหล่านั้นให้เขาฆ่าคืนมันจะไม่มี มันก็เป็นการตัดวัฏวนเข้าใจเนาะกิเลสกรรมวิบากตอนนี้กิเลสมันเกิดอยู่ตลอดแล้วนี่ อย่าไปใส่เจตนา มันจะเป็นกรรมเพราะเราเอาเจตนาไปไว้ที่ความดีแล้วที่ศีลแล้ว เออถ้าสิ่งนี้เราใส่เข้าไปเลยแต่ถ้ามันจะเป็นเหตุให้เกิด กรรมนั้นเป็นสิ่งไม่ดีนั้นเราเอาเจตนาออกสักแต่ว่าเหมือนเขามาด่าเรา กำหนดรู้เสียงสักแต่ว่าได้ยินอย่าใส่เจตนาเข้าไปเดี๋ยวมันจะวีโต้ไปหาเขา คือรู้รู้รอบแล้วว่าเสียงไม่เที่ยง เกิดจากปากมนุษย์คนหนึ่งปากนั้นมันเป็นรูปแต่ในรูปนั้นมันจะมีนามมีสังขารกิเลสคอยปรุงแต่งอยู่ถ้าเขาไม่ได้ปฏิบัติธรรมเขาย่อมมองสิ่งต่างๆเป็นอาธรรมเป็นธรรมดาที่ระบบมันต้องส่งข้อมูลแบบนี้เพราะเขาลบเอาไว้อันนี้เราเข้าใจไง เราก็ไม่ไปสร้างกรรมต่อ กำหนดรู้แล้วก็วางอ๋อเสียงนี้ไม่เที่ยงเดี๋ยวก็เกิดดับเหมือนเราเดินจงกรม ดังขึ้นอย่างแรง พระอาจารย์ให้เรากำหนดรู้บอกว่าสักแต่รู้นะสักพักมันดับไปเห็นไหม นั่นแหละคือการเกิดดับที่เรามองไม่เห็น ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเกิดดับอยู่ในตัวของเขาเองถึงจะเห็นไม่เห็นเราสามารถนำไตรลักษณ์ของพระศาสดานี้ไปกำหนดรู้พิจารณาได้เลย อันนี้คือธรรมะ เมืองร้อยเอ็ดฝากที่มีความภาคเพียรมาและก็พุทธบริษัททั้งหลายเพื่อได้ต่อยอดปัญญาแห่งตนถึงพระคุณเจ้าด้วยอนุโมทนา